พี่เอิญ
ว่าไง
หนูอยากมีสุขภาพดีแล้วอยากมีรายได้อะค่ะ แล้วหนูก็อยากไปเที่ยวทริปกระบี่กับ Richhappy หนูต้องทำยังไงบ้างคะ
อ่าจัดให้ตามคำขอของน้องบีคนสวยเลยค่ะ และเชื่อว่าพี่ๆสมาชิกก็คงอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะ กับทริปเที่ยวกระบี่ Happy to Go ค่ะ ขั้นตอนในการสะสม point ง่ายมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ สะสม point ของตัวเองให้ได้จำนวนสาม point ค่ะ แล้วก็แนะนำตรงคนใหม่จำนวน สิบ คนขั้นต่ำคนละ ศูนย์จุดห้า point นะคะ สะสม point ทีมแนะนำทั้งคนใหม่และคนเก่านะคะให้ได้ยี่สิบเจ็ด point ค่ะ แต่ถ้าเกิดสะสมได้ สามสิบ point แล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสะสม point ส่วนตัวของตัวเอง สาม point นะคะ และการสะสม point ส่วนตัวของตัวเองก็ต้องไม่เกิน สาม point เช่นเดียวกันค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ท่านประธานยังใจดีมีของขวัญสุดพิเศษนะคะ ให้กับผู้นำที่ทุ่มเทให้กับสมาชิก จะเป็นอะไรนั้นเรามีกติกา point สุดพิเศษไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ และกติกา point สุดพิเศษสำหรับสมาชิกตำแหน่ง อาร์ สี่ และ อาร์ ห้า สะสม point ทีมแนะนำตรงทั้งใหม่และเก่าจำนวน สามสิบ point สิทธิพิเศษไปเที่ยวกระบี่ฟรี หรือมี point มากกว่า สิบห้า point แต่เวลาหมดก่อนก็ไปเที่ยวด้วยกันได้ค่ะ ด้วยการเพิ่มเงินอีก สามพันห้าร้อย บาท เราให้โอกาสกับสมาชิกที่ตั้งใจจะไป แต่เวลาไม่พอ ตัดสินใจเริ่มช้า Richhappy ก็ช่วยได้ค่ะ กับกติกาดังต่อไปนี้สำหรับสมาชิกทั่วไปที่ทำ point ได้ สิบห้า point เป็นต้นไป แต่ไม่ถึง สามสิบ point ซื้อบัตรท่องเที่ยวในราคาพิเศษ สามพันห้าร้อย บาท แต่ยังต้องมีสมาชิกใหม่ สิบ ท่านเหมือนเดิมค่ะ สมาชิกอีกกลุ่มหนึ่งก็ลืมไม่ได้เหมือนกัน กับสมาชิกที่ซื้อใช้สินค้าเพื่อดูแลสุขภาพและไม่ได้ทำธุรกิจ แต่อยากไปเที่ยวสนุกกับครอบครัว Richhappy ก็จัดให้ค่ะ ด้วยกติกาดังต่อไปนี้ สำหรับสมาชิกผู้ซื้อใช้ที่ดูแลสุขภาพตัวเอง หรือผู้ติดตามแต่ไม่ได้ทำ point สามารถซื้อบัตรท่องเที่ยวไปร่วมสนุกกับเราได้ในราคา หกพันห้าร้อย บาท เป็นยังไงกันบ้างคะ สะสมกันถึงไหนแล้วเอ่ย กับกติกาการสะสม point สุดพิเศษจาก Richhappy ค่ะ ไปเจอกันให้ได้นะคะ ในงานวันนั้นนะคะ ก็จะได้พบกับกิจกรรมมากมาย โดยเฉพาะกิจกรรมของนักเครือข่าย Richhappy ที่ถือว่ามีครั้งแรกในประเทศไทย และอยากจะได้พบกับผู้นำนะคะ ที่ประสบความสำเร็จจาก Richhappy มาร่วมไขกุญแจแห่งความสำเร็จกันอีกด้วย และแน่นอนค่ะว่างานนี้คุณจะได้มากกว่าการไปเที่ยวที่กระบี่แน่นอน แล้วเจอกันในงานนะคะ